สวัสดีครับพบกับช่องสวนหลังบ้านอีกแล้วนะครับหลายท่านอาจจะมีปัญหานะเวลาเราไม่อยู่บ้านหลายวันนะครับหรือว่าเราไปต่างจังหวัดแล้วหรือว่าเราขี้เกียจรดน้ำนะเราอยากรดน้ำสักวันสองวันครั้งนะครับ คราวนี้นี่ครับผมมีตัวช่วยนะเจ้าตัววาล์วเปิดปิดน้ำนะครับมีขายตามร้านวัสดุก่อสร้างนะนะ Made in Thailand นะครับตัวนี้เนี่ยผมได้มาจากร้าน Mega Home นะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาเริ่มกันเลยครับ แต่ว่าเราจะต้องเจาะตรงนี้ก่อนนะไอการเจาะเนี่ยไอขวดเนี่ยนะครับมันเราต้องหาขวดแบบขุ่นนะถ้าขวดแบบใสแบบนี้เนี่ยส่วนมากเจาะแล้วมันจะมันจะแตก เนี่ยครับ ที่บอกว่าแตกคือว่ามันมันไม่มันไม่เป็นวงกลมนะและน้ำมันจะรั่วออกได้นะครับแต่ถ้าเป็นขวดขุ่นแบบนี้เนื้อมันจะเหนียวกว่า นะ นี่ครับเราก็เจาะง่ายๆเลยครับ เห็นไหมครับเนี่ย เนื้อเนื้อมันจะเหนียวกว่ามันจะไม่บานออกเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับได้มาแล้วนะครับเป็นอย่างนี้แล้ว แล้วก็ยัดเข้าไปเลยปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยแค่นี้เองครับ คราวนี้เราก็ใช้งานได้เลยเดี๋ยวผมลองเติมน้ำให้ดูนะจากนั้นนะครับเราก็เอาขวดนี้มาวางไว้อย่างนี้เลยนะแล้วก็เปิดน้ำ นี่ครับจะเอาหยดแค่ไหนนะ หยดน้อยหยดมากแล้วแต่เรานะครับ ขึ้นอยู่กับ สภาพรอบๆข้างด้วยถ้าถ้าวางตากแดดก็อาจจะ ต้องเปิดเยอะหน่อยนะครับถ้าได้อยู่ในร่มก็ไม่ต้องเปิดนานๆหยดทีก็โอเคครับยังชื้นอยู่ เนี่ยนะครับดินก็ชื้นแฉะอย่าแฉะมากนะครับแฉะมากดินมันจะเน่าหมด นะอันนี้เหมือนจะแฉะไปสักหน่อยแล้ว นะ ก็เป็นหนึ่งไอเดียดีๆครับง่ายๆนะฮะจากของเหลือใช้ภายในบ้านนะครับแล้วก็ซื้อเจ้าตัวนี้มาน่าจะไม่กี่ไม่กี่บาทหรอกครับนะสี่ห้าบาทได้มั้งอันนึง นะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีพอสมควรเลยละครับนะถ้าไงอย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ช่องใหม่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ